ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ 10 นักเตะเกรดพรีเมียมจากโรงเรียนลามาเซีย เรื่องราวต่อไปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนคลิป ใหม่ Suzuki Swift GL MAX EDITION เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง ลามาเซีย เป็นโรงเรียนลูกหนังภายใต้สโมสรบาร์เซโลนาที่ได้รับขนานนามว่าเป็นแหล่งผลิตนักเตะระดับโลกขึ้นมาประดับวงการมากมาย ได้ถูกก่อตั้งโดยอดีตดาวเตะชาวฮอลแลนด์ที่มีนามว่าโยฮันครัฟผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเทวดาทั้งตอนเป็นนักฟุตบอล และตอนเป็นผู้จัดการทีม โดยปรัชญาของโยฮันครัฟที่ได้มอบไว้เป็นหลักยึดเหนี่ยวของลามาเซียก็คือ ที่นี่ไม่ได้สนใจว่ารูปร่างคุณจะเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหน ขอเพียงแค่คุณมีความตั้งใจ และพร้อมจะพัฒนาทักษะลูกหนังไปตามแนวทางที่วางไว้ ลามาเซียพร้อมเปิดประตูต้อนรับคุณเสมอ และต้องขออธิบายเพิ่มเติมถึงลามาเซียกันนิดหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับคือคอมเพล็กซ์ครบวงจรสำหรับเด็กที่ต้องการเรียนรู้ และพัฒนาตนเอง และมีโครงสร้างที่ส่งกลิ่นมนต์ขลัง และมีห้องสมุดสไตล์โบราณ ซึ่งเป็นมุมสงบ ไว้ให้เด็กได้หาวิชาความรู้ และเป็นตำรานอกเหนือจากภาคปฏิบัติ สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการพัฒนาคนที่บาร์เซโลนานั้น ต้องการให้เป็นนั่นก็คือ ฟุตบอลนั้นต้องเดินไปพร้อมกับความรู้ เพราะความจริงคือไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะก้าวไปประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลได้ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงต้องมอบความรู้ให้กับเด็กๆเผื่อติดตัวเอาไว้ จะได้ออกไปสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพอีกด้วย และคำพูดต้อนรับในวันปฐมนิเทศก็คือ คุณนำเด็กน้อยมาฝากไว้กับเรา แล้วเราจะคืนผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ กลับคืนไปสู่คุณ และด้วยวิธีคิดและปรัชญาสอนคนเช่นนี้เองครับทำให้ลามาเซียได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนานักฟุตบอล และตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ ผลผลิตลูกหนังที่ก้าวออกจากรั้วลามาเซีย ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาสามารถนำเอาวิชาความรู้จากลามาเซีย มาเป็นพื้นฐานสำคัญ และต่อยอดไปสร้างความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลได้ และตัวอย่างต่อไปนี้นะครับคือบรรดานักเตะที่ผ่านการร่ำเรียนมาจากโรงนาอันเลื่องชื่อแห่งนี้ เริ่มกันที่คนแรกเลยครับมิเกล อาร์เตต้าโดยกุนซือคนปัจจุบันของสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้น คือหนึ่งในผลผลิตที่เริ่มเรียนวิชาจบมาจากหลักสูตรการสอนของสถาบันลามาเซีย และหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน โดยอาร์เตต้านั้นนะครับ เกิดที่ซานเซบาสเตียน สถานที่ซึ่งห่างจากพรมแดนของประเทศฝรั่งเศส 20 กิโลเมตร เมื่อปี 1982 ก่อนจะได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในรั้วใต้ร่มเงาของโรงนาลามาเซีย ของสโมสรบาร์เซโลนาในตอนอายุ 15 ปี ตัวเขานั้นนะครับซึมซับเอาวิชาความรู้และปรัชญาแนวคิดตามพิมพ์เขียวของบาซ่า ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นนักเรียนดีเด่นคนหนึ่งของรุ่น และตัวเขาเองนะครับก็ถือว่ามีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมเข้าขั้นคนหนึ่ง แต่ด้วยสภาพความเป็นจริงที่บาร์เซโลนาชุดใหญ่นั้น มีแข้งในตำแหน่งเดียวกันกับเขาอยู่แล้ว แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นชายที่มีชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลา มันจึงทำให้อาร์เตต้าไม่เคยได้มีโอกาสสวมเสื้อเลือดหมูน้ำเงิน ลงสนามในนามทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ทว่าตรงจุดนั้นเองครับ มันกลับกลายเป็นผลดีสำหรับตัวเขา เพราะจากนั้นนะครับด้วยความที่มีพื้นฐานเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้มิเกล อาร์เตต้าจึงเลือกจะออกไปผจญภัยในโลกกว้าง กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสัญญายืมตัว ต่อมาก็เลือกจะไปซึมซับวิถีลูกหนังดินแดนสกอตแลนด์กับกลาสโกเรนเจอร์และที่แฟนบอลจำได้ติดตามมากที่สุดก็คือมิเกลเตต้านั้นในชุดเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลและการที่เขาได้เดินทางเรียนรู้ฟุตบอลใน 3 ประเทศอย่างฝรั่งเศส สกอตแลนด์และอังกฤษ บวกกับพื้นฐานความคิดและปรัชญาของลามาเซียที่ปลูกฝังเขามาตั้งแต่เป็นเด็กทำให้มิเกลอาร์เตต้าจึงได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเขาเป็นนักฟุตบอลลูกผสมที่เล่นบอลภาคพื้นได้ดีตามแบบสเปนเข้าใจระบบฟุตบอลฝรั่งเศสวัฒนธรรมฟุตบอลที่ห้าวหาญตามวิถีสกอตและมาจบที่ศาสตร์ฟุตบอลบนแผ่นดินเมืองหลวงลูกหนังอย่างประเทศอังกฤษทุกอย่างที่กล่าวมาเป็นเบ้าหลอมให้มิเกลเตต้านั้นกลายมาเป็นกุนซือลูกหนังที่มีแนวคิดหลากหลายแต่ชัดเจนซึ่งอนาคตต่อจากนี้ของเขานะครับถือว่าน่าติดตามอย่างมากในสายงานของกุนซือมาถึงคนที่2ครับนั่นก็คือหลุยส์กาเซียแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะยังจำได้ดีถึงอดีตนักเตะสเปนที่มีนามว่าหลุยส์กาเซียซึ่งเคยมีช่วงเวลาที่ได้มาสวมเครื่องแบบสีแดงเพลิงในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2004 ถึงปี 2007 หลุยส์กาเซียนั้นนะครับถือเป็นอีกหนึ่งผลผลิตด้านฟุตบอลซึ่งลามาเซียนั้นได้ป้อนเข้าสู่ระบบโดยตัวของเขานั้นนะครับเข้ามาอยู่ที่โรงนาแห่งนี้ในช่วงอายุ 12 ปีและได้อยู่กับบาร์ซ่ามาจนถึงปี 2002 ทว่าเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่มากนักเพราะส่วนมากแล้วนะครับเขามักจะโดนปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปเล่นซะมากกว่าในฤดูกาล 2002-2003 หลุยส์กาเซียสร้างชื่อตนเองขึ้นมาในสีเสื้อของแอตเลติโกมาดริดต่อมาจึงกลับมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาสั้นๆอีกหนึ่งฤดูกาลและก็บินมาผจญภัยในลีกอังกฤษกับสโมสรลิเวอร์พูลโดยที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับแม้เขาจะไม่ได้โด่งดังอะไรทว่าเดอะคอปก็ให้ความรักในตัวของเขาอันเนื่องมาจากทัศนคติความทุ่มเทและพื้นฐานฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมตามสไตล์เด็กที่จบมาจากลามาเซียและเจ้าตัวเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในกำลังสำคัญของหงแดงในชุดที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลรวมไปถึงแชมป์เอฟเอคัพในปีต่อมาและถือเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงที่มาจากระบบศูนย์ฝึกของลามาเซียคนหนึ่งของวงการคนที่3ครับเคลาดปีเก้ไม่บ่อยนักครับที่ลามาเซียนั้นจะผลิตผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่มีทักษะฝีเท้าสูงขึ้นมาประดับวงการอยู่ณตอนนี้เพราะบางอย่างที่ทราบกันว่าปรัชญาของบาซ่านั้นเน้นหนักไปที่ผู้เล่นเกมรุกมากกว่าแต่เคลาดปีเก้ถือว่าเป็นนักเตะที่แหกขนบตรงนั้นออกมาและหยัดยืนตัวเองบนเวทีระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยมณปัจจุบันโดยเคลาดปีเก้นั้นนะครับถือเป็นลูกหม้อของเมืองบาร์เซโลนาพอลืมตาดูโลกที่นครอันสวยงามแห่งนี้เมื่อปี 1987 ก่อนจะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในลามาเซียตั้งแต่อายุเพียงแค่ 10 ปีจากในปี 1997 มาจนถึงปี 2004 ปีเก้ถือเป็นเพชรเม็ดงามของลามาเซียแต่ด้วยความที่เวลานั้นนะครับยังไม่มีกฎปกป้องผู้เล่นอายุต่ำกว่า 17 ปีจากการเข้ามาช้อนซื้อโดยทีมใหญ่ทำให้แมนยูไนเต็ดจัดการคว้าตัวเอาเขามาร่วมทีมในปี 2004 แต่การมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในยุคเวลานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่พลาดครับเพราะแม้ว่าปีเก้เองจะมีฝีเท้าที่ดีพอและสามารถต่อยอดขึ้นมาได้มากแค่ไหนแต่ผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันที่ขวางทางอยู่ในทีมตัวจริงนั่นก็คือริโอเฟอร์ดินานด์และเนมันยาวิดิตจึงทำให้ปีเก้ไม่อาจแทรกลงในทีมตัวจริงของแมนยูได้และจากนั้นครับเขาก็เลือกเดินทางกลับมาชุบตัวกับเรอัลซาราโกซาอยู่ปีหนึ่งและเพียงพอที่จะทำให้บาร์เซโลนาหันกลับมามองอดีตเด็กปั้นของตนเองและนำกลับมาร่วมทีมในฐานะผู้เล่นตัวจริงตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปัจจุบันปีเก้ถือเป็นปราการหลังนะครับที่จัดอยู่ในประเภท Ball Playing Defender ซึ่งหมายถึงก็คือเป็นเซนเตอร์ที่มีทักษะการเล่นที่ดีพอที่จะทำการขึ้นเกมด้วยตนเองจากแนวหลัง และมันก็ไม่น่าแปลกใจครับ เนื่องจากการที่เขาจบจากลามาเซีย ที่เน้นปรัชญาฟุตบอลภาคพื้นดินทำให้เขาโชว์ผลงานกับบาร์ซ่าออกมาได้ดี และมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์มากมาย ไปจนถึงกับทีมชาติสเปน ที่เขาคว้ามาได้ทั้งแชมป์โลกและแชมป์ยูโรนั่นเอง คนที่ 4 เตียโก อัลคันทาร่า บุตรชายแท้ๆของอดีตดาวเตะแซมบ้า ในชุดแชมป์โลกปี 1994 และถือเป็นผลผลิตระดับพรีเมียมอีกคนหนึ่ง ที่มาจากศูนย์ฝึกของลามาเซีย ในวัย 14 ปี เด็กชายเตียโก อัลคันทาร่า เดินทางไปทดสอบฝีเท้ามาแทบทั่วทั้งประเทศสเปน และมีโอกาสได้มาลงเอยกับบาร์เซโลนา และเริ่มต้นร่ำเรียนวิชาลูกหนังนับตั้งแต่ปี 2005 ก่อนจะบ่มเพาะวิชาจนแก่กล้าเต็มที่ แล้วก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2009 แต่เตียโก้นะครับเหมือนอาภัพเล็กน้อยโดยความที่เป็นผู้เล่นแดนกลาง ซึ่งยุคสมัยนั้นครับบาร์เซโลนามีกองกลางระดับเซียนอยู่ในทีมมากมายหลายคนทำให้เตียโก้ อัลคันทาร่ามีโอกาสลงสนามน้อยกว่าที่ควร แต่เขาก็ถือเป็นหนึ่งในทีมที่คว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ในปี 2011 จากนั้นในปี 2013 เขาจึงมีโอกาสหวนมาทำงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งหนึ่ง โดยเขาเป็นนักเตะคนแรกที่เป๊ป กัวร์ดิโอลานั้น ถึงกับสั่งบอร์ดบริหารเสือใต้ว่าต้องการคว้าตัวมาครองให้ได้เป็นคนแรก หรือไม่เช่นนั้นก็ไม่ต้องซื้อใครเลย แม้เราจะจำภาพจำเขาว่าเขาตกอยู่ใต้ร่มเงาของอันเดรส อิเนียสตาและชาบี้ เฮอร์นันเดส แต่ทว่าโดยเนื้อแท้แล้วนะครับ เตียโก้มีทักษะพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า 2 คนนั้นเลย การผ่านบอล การอ่านเกม ความเข้าใจในระบบการเล่นทำให้เตียโก้ อัลคันทาร่ามีสิ่งพิเศษกว่าใครคนอื่น และมันทำให้เขานั้นนะครับ มักจะอ่านสถานการณ์บนสนามได้ล่วงหน้า จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกมากมาย และล่าสุดเขาก็โยกมาหาความท้าทายครั้งใหม่กับสโมสรแชมเปี้ยนแห่งอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา คนที่ 5 อันซูฟาติ เจ้าหนุ่มน้อยจากกินีบิสซาววัย 17 ปี ถือเป็นเพชรเม็ดงามหนึ่งของลามาเซียยุคใหม่ ซึ่งกำลังจะแสงอยู่ในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาอยู่ในเวลานี้ โดยอันซูฟาตินั้นนะครับมาอยู่กับบาร์ซ่าตั้งแต่อายุ 10 ขวบ โดยได้รับการดูแลอย่างดี จนกระทั่งในฤดูกาลที่แล้ว เขาได้มีโอกาสเดบิวต์เปิดตัวกับสโมสร และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการทำลายสถิติต่างๆ มากมาย และลงสนามไปมากถึง 33 นัด และยิงได้ถึง 8 ประตู โดยฟาติเนี่ยนะครับ เป็นผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูง และเลี้ยงบอลไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ประกอบกับเทคนิคที่หาตัวจับยาก ส่งผลให้แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่เขาก็มักจะเอาตัวรอดผ่านคู่แข่งมาได้เสมอ ในฤดูกาลปัจจุบันนี้นะครับ เขาลงสนามให้กับบาร์เซโลนาไปแล้ว 5 นัดทำได้ถึง 4 ประตู และเมื่อสาวกบาร์เซโลนาได้ครุ่นคิดว่าวันหนึ่งไม่ช้าไม่นานลิโอเนลเมสซี่นั้นก็คงต้องถึงวันสิ้นสุดกับทีม แล้วการได้หันกลับมาและเห็นอันซูฟาติ แบกความฝันของแฟนบอลเอาไว้ ต่อจากสตาร์ชาวเจนไตก็เป็นอะไรที่วิเศษ และพวกเขาเองก็คงอุ่นใจได้ว่าณสนามคัมป์นูจะไม่ไร้ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างแน่นอน คนที่ 6 กาเลส ปูโย ปูโยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ความภักดีของสโมสรบาร์เซโลนาและเป็นจิตวิญญาณของสโมสรด้วยปลอกแขนกัปตันทีมที่บนแขนซ้าย ผ่านการชูโทฟี่มาแล้วมากมาย และแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในผลผลิตชิ้นสำคัญ ที่ผ่านหลักสูตรฝึกฝนตัวเองมาจากลามาเซีย ปูโยนั้นนะครับก้าวเข้าสู่รั้วลามาเซียตั้งแต่อายุ 17 ปี ท่ามกลางเด็กๆที่มีทักษะเกมรุกที่ดีมากมาย แต่ปูโยคือเด็กเพียงไม่กี่คนที่โตมาพร้อมกับความเข้าใจเทคนิคเกมรับ และมีภาวะความเป็นผู้นำมาตั้งแต่ยังเด็ก ก่อนที่ปูโยนั้นนะครับจะไต่เต้าพาตัวเองขึ้นมาจากบาร์เซโลนาชุด C ขึ้นมาบาร์เซโลนาชุด B และสุดท้ายก็ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรตั้งแต่ในปี 1999 และจากนั้นมาเป็นเวลา 15 ปี กาเลสปุโยก็พาตัวเองขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรคว้าแชมป์ทุกอย่างมากมายเท่าที่สโมสรนั้นลงแข่ง ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีก บอลถ้วยภายในประเทศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัย นอกจากนั้นนะครับ เขายังเป็นหนึ่งใน 6 คนจากลามาเซีย ที่อยู่ในทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลกปี 2010 รวมถึง 2 ปีก่อนหน้านั้น กับตำแหน่งแชมป์ยูโรปี 2008 อีกด้วย โดยชาบี้เฮอร์นันเดสเพื่อนร่วมทีมรุ่นราวคราวเดียวกัน เคยเอ่ยถึงนิยามความเป็นกาเลสปุโยไว้ว่า ปุโยคือกุญแจสำคัญของทีม เขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่มีทักษะในเกมรับที่สูงที่สุดในโลก แต่คาแรคเตอร์ของเขาต่างหากที่ทำให้เขาเป็นกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นพื้นฐานมาจากการเรียนรู้ผ่านโรงเรียนลูกหนังจากลามาเซียนั่นเอง คนที่ 7 ชาบี้เฮอร์นันเดสขณะเดียวกันครับ ตัวของชาบี้เฮอร์นันเดสเองก็เป็นหนึ่งคนที่จบหลักสูตรมาจากลามาเซีย โดยฝากตัวเข้าเป็นศิษย์ในสำนักเดียวกันก่อนหน้าปุโยตั้งแต่ในปี 1991 ด้วยส่วนสูงเพียงแค่ 170 เซนติเมตร ตรงกับปรัชญาของลามาเซีย ก็คือไม่สนว่าคุณจะตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็ก หากแต่เพียงมีความต้องการที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองตามแนวทางของศูนย์ฝึก ประตูของลามาเซียก็พร้อมจะเปิดต้อนรับเสมอ โดยชาบี้เอร์นันเดสนะครับบ่มเพาะวิชาลูกหนังกับลามาเซีย ตั้งแต่อายุแค่ 11 ขวบ ก่อนจะต่อยอดขึ้นมาเล่นในทีมชุด B และที่สุดก็ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ในปี 1998 แม้ช่วงแรกจะตะกุกตะกักกับการเล่นในทีมชุดใหญ่ ประกอบกับแนวทางการเล่นที่เป็นเหมือนหับ ในการแจกจ่ายบอลไปมา จนได้รับฉายาว่าเป็นในที่ปั่นน้ำฝน ซึ่งในยุคนั้นแฟนบอลยังไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของผู้เล่นสไตล์เขาทำให้เขาเกือบจะย้ายทีมไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ประกอบกับความผูกพันกับสโมสรทำให้ชาบี้เฮอร์นันเดสเลือกที่จะอยู่ต่อ และที่สุดครับ เขาก็สร้างประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของตนเองขึ้นมา ด้วยจำนวน trophy แชมป์มากมาย พร้อมทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลก ประจำยุคของตนเองอีกด้วยครับ คนที่ 8 อันเดรส อิเนสตา ถ้าอิเนสตาอยู่คนละทีมกับชาบี้และเมสซี่ เขาจะได้รับการยกย่องมากกว่านี้อีกเยอะ นี่คือคำนิยามที่ยอดเยี่ยม และเก่งกาจในเชิงลูกหนังของอันเดรส อิเนสตา อดีตมิดฟิลด์อัจฉริยะ ผู้ที่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้จากทั้งแดนกลางและริมเส้น เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เติบโตมาภายใต้การเลี้ยงดูของศูนย์ฝึกลามาเซีย อิเนสตานั้นนะครับ เริ่มต้นฝึกฟุตบอลกับสโมสรอัลบาเซนเต้ในตอนอายุ 10 ขวบ จากนั้นนะครับ พออายุ 12 ปี เขาก็เลือกเส้นทางเดินของตนเอง โดยการพาตัวมาฝากเป็นศิษย์ในสำนักของลามาเซียเมื่อปี 1996 ที่ลามาเซียนั้นนะครับ อันเดรส อิเนสตาได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมาย และสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาได้เรียนรู้ก็คือ คนตัวเล็กอย่างเขาก็สามารถจะเอาดีทางด้านฟุตบอลได้ เพราะก่อนหน้านี้ครับด้วยความที่เขาเป็นเด็กตัวเล็กทำให้เขามักจะถูกปรามาสและถูกปฏิเสธเสมอ เวลาไปทดสอบฝีเท้ากับทีมอื่นๆ อิเนสตานั้นนะครับผ่านการเล่นในทีมชุด B ก่อนจะก้าวขึ้นมาอยู่กับบาร์เซโลนาชุดใหญ่ตั้งแต่ในปี 2002 ผ่านการปรับตัวและซึมซับแนวทางการเล่นของระดับสูง และที่สุดเขาก็ปักหมุดชื่อของตนเอง ให้เป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมได้ในที่สุด โดยอิเนสตานะครับผ่านการคว้าแชมป์มาอย่างมากมาย และเป็นผู้เล่นในยุคทองของบาร์เซโลนาภายใต้การทำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาแชมป์ต่างๆถูกเขาไขว่คว้ามาครอง รวมถึงตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลโลก1สมัยกับทีมชาติสเปนในปี 2010 และแชมป์ยูโรอีก2สมัย ในปี 2008 และปี 2012 ปัจจุบันนี้นะครับ อันเดรส อิเนสตาในวัย 36 ปี ยังคงมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอยู่กับสโมสรวิสเซลโกเบ ในลีกของประเทศญี่ปุ่น คนที่ 9 เป๊ป กัวเดียโอลาหากจะพูดถึงผลผลิตจากลามาเซีย ที่ประสบความสำเร็จในการเอาแนวคิดฟุตบอลมาประยุกต์ใช้ และสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบาร์เซโลนาได้มากที่สุด ชื่อของเป๊ป กัวเดียโอลาย่อมเป็นชื่อเดียวที่ผู้คนจะนึกถึงกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนปัจจุบัน เป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของลามาเซีย ซึ่งตัวของเป๊ปเองนั้นมาฝากตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่อายุ 13 ขวบ หรือในปี 1984 ก่อนจะพัฒนาตัวเองภายใต้การดูแลของโยฮัน ครัฟฟ์ที่นำเอาเป๊ป กัวเดียโอลาขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ของสโมสร ในช่วงที่กุนซือชาวฮอลแลนด์คุมทีมอยู่ และตัวของเป๊ปเองก็ถือเป็นหนึ่งในแข้งสำคัญของบาร์เซโลนาชุดดรีมทีมที่สามารถคว้าแชมป์ลาลีกามาครองได้มากถึง 6 สมัย ในตอนที่เขายังเป็นนักเตะ รวมถึงแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี 1992 และด้วยความที่เป็นคนที่มีแนวคิดด้านลูกหนังมากมาย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากโยฮัน ครัฟฟ์อีกทั้งสมัยนั้นนะครับ ตัวเขาเองก็มักจะหาเวลาว่าง ถกความรู้จากโยฮัน ครัฟฟ์อยู่บ่อยๆ เป๊ป กัวเดียโอลาจึงหันมาเอาดีทางด้านการคุมทีม โดยเริ่มจากคุมทีมชุด B และจากนั้นครับก็ขยับขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวในปี 2008 และเพียงแค่ปีแรกเขาก็พาบาร์ซ่านั้นผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ แถมต่อมายังปลุกปั้นลิโอเนล เมสซี่ให้พัฒนาตัวเองจากยอดนักเตะให้เป็นผู้เล่นต่างดาวแบบเต็มตัวในตำแหน่ง false nine ซึ่งถือเป็นแนวคิดที่เป๊ปนั้นนะครับต่อยอดมาจากความรู้พื้นฐานจากศูนย์ฝึกลามาเซีย ประกอบกับประสบการณ์บนเวทีลูกหนังที่เขาคร่ำหวอดมานานอีกทอดหนึ่ง และจนถึงทุกวันนี้นะครับเป๊ป กัวเดียโอลายังคงเป็นกุนซือที่มีเบ้าหลอมความคิดในการทำทีมมาจากลามาเซียไม่เสื่อมคลาย และก็คงไม่แปลกครับที่มันจะติดตัวเขาไปจนวันสุดท้าย เพราะองค์ความรู้ของเขานั้นนะครับมันมาจากรากฐานที่ลามาเซียได้ปลูกฝังให้เขานั่นเอง คนสุดท้ายครับคนที่ 10 ลิโอเนล เมสซี่และหากว่าเป๊ป กัวเดียโอลาเปรียบเสมือนความภาคภูมิใจของศูนย์ฝึกลามาเซีย ชื่อของลิโอเนล เมสซี่ยอดดาวเตะลูกฟ้าขาวจากละตินอเมริกา ก็คงไม่ต่างอะไรกับวิทยานิพนธ์ระดับ masterpiece ที่จบหลักสูตรมาจากศูนย์ฝึกโลงนาแห่งนี้ลิโอเนล เมสซี่นั้นนะครับเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลตอนอายุ 7 ขวบ กับสโมสรนีเวลโอลบอยสโมสรที่อาร์เจนตินาบ้านเกิด แต่ด้วยการที่เป็นเด็กที่ประสบภาวะฮอร์โมนในการเจริญเติบโตมีปัญหาทำให้เขาจำเป็นต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่เดินทางมายังสเปน เพื่อเข้าเรียนในศูนย์ฝึกลามาเซีย อันเนื่องมาจากสาเหตุที่ว่าสโมสรบาร์เซโลนาพร้อมจะเดิมพันด้วยการจ่ายค่ารักษา และยาเร่งฮอร์โมนให้กับเมสซี่ เพราะว่าที่นีเวลโอบอยนั้นไม่สามารถจะแบกรับภาระตรงนั้นไหว โดยเมสซี่นั้นนะครับมาถึงลามาเซียตั้งแต่ปี 2001 ด้วยวัย 14 ปีในตอนนั้น กับส่วนสูงที่ต่ำกว่ามาตรฐานกับเด็กวัยเดียวกัน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะปรัชญาของลามาเซียนั้นชัดเจนว่าตัวเล็กหรือว่าใหญ่ไม่สำคัญ ขอแค่มีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง ก็เข้าขั้นเงื่อนไขที่จะได้เรียนที่นี่แหละครับ ประกอบกับแม้เมสซี่จะเป็นเด็กตัวเล็ก แต่ทักษะทางด้านฟุตบอลของเขานั้นใหญ่เกินตัวทำให้เขาใช้เวลาไม่นาน ก็ได้รับการโปรโมทขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงปี 2004 สำหรับแฟนๆของเมสซี่นั้นนะครับ น่าจะยังจดจำได้ดีกับเกมการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกในช่วงสมัยที่เมสซี่ยังเป็นไอ้หนุ่มน้อยผมยาว และต้องไปเยือนสโมสรเชลซี ซึ่งวันนั้นลิโอเนล เมสซี่แสดงให้โลกได้เห็นว่ารูปร่างที่เล็กไม่ใช่อุปสรรคที่จะเล่นบอล วันนั้นเขาเล่นอยู่ริมเส้นฝั่งขวา และสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับเชลซีอย่างมาก แถมยังพลิ้วไหว จนเป็นเหตุให้อาเซียเดโอโนซึ่งตามประกบต้องถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปอีกด้วย ภายใต้การเรียนรู้จากยอดนักเตะอย่างโรนัลดินโญ่ทำให้เมสซี่กล้าแกร่งขึ้น จนได้สืบทอดเสื้อหมายเลข 10 จากนั้นนะครับพอได้ร่วมงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอลายิ่งทำให้เมสซี่นั้นนะครับเก่งกาจจนหาคนเทียบยากเข้าไปอีก เพราะเป๊ปนั้นนะครับได้ปั้นเมสซี่ให้เป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบ จนได้รับฉายานักเตะต่างดาว และตลอดเวลาเกือบ 20 ปี นับตั้งแต่ย้ายมาฝากตัวเป็นศิษย์ในสำนักฟุตบอลลามาเซียลิโอเนลเมสซี่พาทีมคว้าเกียรติยศมาครองได้อย่างมากมายทุกรายการที่เขาลงเล่น รวมถึงรางวัลบัลลงดอร์มากถึง 6 สมัย ซึ่งถือเป็นคนแรกและคนเดียวในปัจจุบัน ที่ได้บอลทองคำมาครองมากเท่านี้ และมันจึงไม่แปลกครับที่เขาจะกลายมาเป็นจิตวิญญาณของบาร์ซ่าจนถึงปัจจุบัน และทั้งหมดนี้นะครับคือ 10 นักเตะที่เป็นผลงานชิ้นเอก ที่ติดอยู่บนกำแพงเกียรติยศของโรงเรียนลูกหนังลามาเซีย ซึ่งทั้ง 10 คนดังกล่าวครับก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่จบมาจากโรงนาแห่งนี้ เพราะลามาเซียนั้นนะครับได้ผลิตบุคลากรลูกหนังระดับคุณภาพขึ้นมามากมาย ซึ่งเราเองก็ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้ครับและต้องขออภัยนะครับว่าที่คลิปนี้นั้นยาวหน่อย และขอบคุณที่ทุกคนนั้นฟังจนจบครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปใหม่ Suzuki Swift GL MAX EDITION เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ